ปัญหานั้นมี แต่ไม่รับการแก้ไข ปัญหาที่ผมพูดถึงก็คือปัญหาการใช้ skill แล้วเดินเข้าหา monster เอง ปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับ SC เท่านั้น เกิดขึ้นกับหลายอาชีพเลยที่ใช้ skill ในการ point แล้วก็คลิก monster นะครับ ซึ่งปัญหานี้จะเด่นชัดก็ต่อเมื่อเราไปเป็นปาร์ตี้ ถ้าเราไป solo dungeon เราจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะครับ สาเหตุน่าจะมาจากการที่ว่าเซิร์ฟเวอร์มันหน่วง สังเกตจากการไปโซโล่นะครับทำให้เราไม่มี lag เลยนะ แต่ว่าพอเราไปเป็นปาร์ตี้เนี่ย เรา lag มากๆนะครับ และนี่คือตัวอย่างของการใช้ skill ที่ถูกต้องนะ คือการใช้ skill spam เนี่ยมันจะต้องไม่เดินนะครับ ยืนยันนะ การใช้ skill จะต้องไม่เดิน เพราะว่าการใช้ skill ของเราเนี่ย เราใช้ skill แล้วคลิกที่ monster นะครับ ตัวละครเราจะต้องใช้ skill แล้วยิงเป็นปกติแบบนี้นะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ต้องทำได้แบบนี้นะครับ ยืนยันด้วยนะว่าการใช้ macro ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ macro แล้วคลิกลงพื้นได้โดยที่ตัวละครไม่เดินนะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่า item ของผมเนี่ยมันมีความสามารถในการลด เอ ซี ดี ถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าผมสามารถยิงได้ ห้า ครั้งต่อวินาทีนะครับ ห้า ครั้งต่อวินาทีนี่คือใน หนึ่ง วิจะต้อง spam skill ได้ ห้า ครั้งเลย แต่ปัญหาคือตัวละครของเราเนี่ยมันเดิน รวมถึงไม่ใช้ macro ด้วยนะ อันนี้คือในคลิปตัวอย่างผมเนี่ยจะใช้ skill Tiger Shot โดยที่ไม่ได้ใช้ macro เลยนะครับ ปัญหาในตอนนี้ก็คือเราทำ item ให้ตายเราก็ยิงไม่ได้ ถ้าหากว่าเราไปเป็นปาร์ตี้นะทำให้บทบาทของอาชีพใช้ skill ในการเล่นที่ เอ โอ จี เอช เนี่ยมีประโยชน์น้อยลงอย่างมากนะครับ อ่าในคลิปนี้คือผมใช้เมาส์คลิกครั้งเดียวเลยนะ ไม่ได้ใช้ macro นะครับ กด skill ครั้งเดียวแล้วก็คลิกนะครับ ตัวละครที่เดินทิ่มหน้าไปหาบอสเลยนะ อ่าสังเกตรอบนึงนะครับนะ กด skill ครั้งเดียว เอาเมาส์ชี้คลิกครับ ตัวละครเดินพุ่งไปหามอนเลยครับ เท่ากับว่าในระหว่าง เอ โอ จี เอช เนี่ย ผมมี ดี พี เอส ที่ทำกับบอสเนี่ยศูนย์ damage ครับ ศูนย์ damage ที่ทำใส่บอส ซึ่งถ้าหากผมวัดกันจริงๆแล้วตอนนี้ผมมี ดี พี เอส สามารถทำใส่บอสที่แพ้ธาตุแบบนี้เนี่ยทำได้ถึง ห้าแสน ต่อวินะ ห้าแสน ต่อวินะครับ ไม่ใช่เบาๆแล้วนะ ถือว่ามี damage นะครับ แต่ผมไม่สามารถทำได้เพราะเซิร์ฟเวอร์มันหน่วงและ lag นะครับ ปัญหานี้เป็นมาเป็น หนึ่ง ปีเต็มๆแล้วครับ และไม่เคยได้รับการแก้ไข จากในคลิปสังเกตว่าไม่ได้เป็นแค่ตัวผมนะครับ ทุกคนที่เล่นสาย skill อย่างเช่น Shadow คนอื่น หรือว่า Royal Guard ที่ใช้ Banishing Point นะครับ ก็เดินเข้าไปหาเหมือนกัน สุดท้ายทำให้ผมโดน skill จนตายได้นะครับ เพราะว่าตัวละครของเรานั้นไหลเข้าไปนะครับ ทั้งที่เป็นธนูนะ อย่าลืมนะครับว่า Tiger Shot มีระยะในการโจมตีถึง สิบเอ็ด ช่องนะ สิบเอ็ด ช่องระยะในแค่นี้ตามคลิปนะครับ ยิงโดนแน่ๆครับ ปัญหานี้ถือว่าใหญ่มาก เพราะว่า Ragnarok เป็นเกมสังคมนะครับ เป็นเกมที่อยากให้เราเล่นเป็นกลุ่มก้อนปาร์ตี้นะครับ ถ้าหากว่าเราโดนบีบให้เล่นโซโล่ตลอดเวลา ถ้างั้นทุกคนก็จะไม่มีสังคมในเกมนี้นะ ทำให้ไม่เกิด community ใหม่ๆขึ้นมาในเกมนะครับ ถ้าใครบอกว่าพี่ใช้ macro หรือเปล่านะครับนะ นี่เป็นการทดสอบ macro นะครับ ถ้าหากว่าเราจิ้ม macro นะครับคลิกที่พื้นไม่ว่ายังไงตัวละครก็จะไม่เดินนะครับ เพราะว่าการสั่งใช้งาน skill แล้วคลิกลงพื้นเป็นการเล็งเป้านะครับ ไม่ได้เป็นการสั่งให้เดิน ยังไงก็จะไม่เดินนะครับ ทีนี้ปัญหานี้สำคัญยังไงในการเล่น Rag ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าปัญหานี้แก้ไขโดยการทุกคนย้ายไปเล่นสายยิง auto ยิงสาย cri ครับ แต่ปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาคือในอนาคตเนี่ย patch อันใกล้นะครับ มันจะมีการ support สาย skill อย่างเต็มที่เลยครับ ตั้งแต่ patch สิบหกจุดสอง เป็นต้นไปนะครับ การ spam skill เพื่อการเก็บเลเวลแล้วก็ฆ่าบอสเนี่ย เป็นเรื่องปกติอย่างมากนะครับ item ต่างๆ จะช่วย support สาย skill ให้อย่างสุดชีวิตเลยนะครับ รวมไปถึงหมวก Biolab ที่ทุกคนรอคอยด้วยนะครับ สาย skill จะเกิดขึ้นมาใน Ragnarok นะครับทำให้เขาสามารถทำ ดี พี เอส ได้สูงมากๆ สูงมากกว่าสาย auto attack ที่ทำได้ในตอนนี้นะครับ และนั่นคือปัญหาครับ ปัญหาคือไม่ว่าเราจะทำ damage ได้มากแค่ไหนครับ ไม่ว่าเราจะมี ดี พี เอส เท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถคุมตัวละครได้ตามที่เราต้องการ เราก็ไม่สามารถทำ damage ได้ตามที่เรามีครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหา ผมคิดว่าปัญหานี้เกิดขึ้นจากเซิร์ฟเวอร์ lag นะครับ สังเกตจากการที่เราไป solo boss ต่างๆนะครับ เราจะไม่เจออาการนี้ครับ แต่ถ้าหากเราไปปาร์ตี้เมื่อไหร่นะครับ เราก็จะเจออาการนี้ทันทีครับ ในปาร์ตี้เราเหมือนไม่มีประโยชน์เลยครับ สาย skill ที่เป็นสแปมระยะไกลแบบนี้ แน่นอนผมพูดถึงทุกอาชีพนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็น Royal Guard Genetic นะครับที่ใช้ปายา สาย spam skill ระยะไกลทั้งหลายนะครับ จะเดินเข้าหามอนแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราจะต้องตัดเรื่อง macro ออกนะ เพราะว่า macro ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะว่าในคลิปนี้เนี่ย ไม่ macro หรือ macro มันก็เดินนะครับ คลิกเมาส์ทีละทีมันยังเดินเลยอะเพราะฉะนั้นจากตัว choice ตัวเลือกเนี่ย ผมไม่ใช่มืออาชีพนะ แต่ผมจะตัด choice แล้วเหลือแค่เซิร์ฟเวอร์ lag นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหานี้ต้องแก้ที่ทีมงานนะครับ ถ้าหากว่าทีมงานสามารถแก้ไขเซิร์ฟเวอร์ได้จะเป็นการขอบพระคุณมากครับ เพราะไม่ใช่แค่ทำให้ผมเล่นได้นะ มันทำให้เกมนี้เล่นสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าสายในการเล่นจะหลากหลายมากขึ้น ถ้าหากว่าเราโดนบีบให้เล่นแต่สาย auto attack สายตีธรรมดาเท่านั้นแหละนะครับ ตัวเกมก็จะขาดความหลากหลายนะครับ โอเค นี่ก็เป็นสรุปตัวปัญหาที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขนะครับ ยังไงก็ฝากทีมงานไปหาสาเหตุแล้วก็แก้ไขด้วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเดียวกัน อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็แชร์นะครับ แชร์ไปให้ทีมงานได้เห็นนะ ผมเชื่อว่าคนมีปัญหาแต่ไม่พูดว่ามีปัญหาก็คือไม่มีปัญหานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน